ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
เสียงเพลงมาติดตรง
อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดี เอฟ ซี ซุผู้ซุคนที่รอติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบนะคะ สิบตุลาสองห้าหกหกนะคะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เฮ็ดต้นผ้าป่านะคะ ไปถวายที่วัดป่าศาสนุบลวรารามนะคะ
ครับ
ก็ได้ยอดเนาะค่ะ ยอดก็คือหนึ่งศูนย์สามแม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งศูนย์สามเก้าสามศูนย์
ครับ
ค่ะ หนึ่งศูนย์สามเก้าสามศูนย์นะคะเด้อ ค่ะ ร่วมสร้างเจดีย์เนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ รวบรวม มาเรียบร้อยยอดเนาะค่ะ ค่ะ หาลางเทื่อก็ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็เสี่ยงโชค คนเราก็อยู่ได้นำความหวัง
ครับผม
ทุกคนมีความหวังเนาะค่ะ ก็มีความหวังขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ก็ แล้วแต่ใจเราเป็นกุศล เราอยากเฮ็ดอยากสร้าง เพราะว่าแม่ครูก็สร้างบุญอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้มานำปู่เพิ่นก็ร่วมบุญมานะคะ คือคุณ มัชฌิมาภูสัตว์สายนะคะร่วมบุญมานายพีรพัฒน์ พร้อมกับนายสุภากรอ่อนสมเพียรพร้อมเพื่อนบ้านนะคะร่วมถวาย
ครับ สิบเอ็ดคนนะครับ
ค่ะสิบเอ็ดคนเนาะค่ะ
ครับเป็นเงินร้อยหกสิบหกบาท
อ่า ร้อยหกสิบหกบาทนะคะ
ครับผมสิบเอ็ดคนครับ
<laughs> ค่ะสิบเอ็ดคนค่ะก็บ่ได้อ่านหมดทุกคนเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เพราะว่ารายชื่อก็หลายถวายปู่ค่ะลงท้ายด้วย หนึ่งหกหกหกเนาะค่ะ
ครับผม
หนึ่งหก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 สามตัว
ครับความทิปครับ
ค่ะทิปให้แม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนากน้อยหนึ่งร้อยเหียนเอกวันนะคะคนละร้อย
ครับ
ค่ะมีเอก ก็มีวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแตงโม มียิ้ม มีขาเหียน มีนาคน้อยนะคะคนละร้อยอ่ะให้ยิ้มไปจัดการให้เด้อ
ครับผม ครับ
ค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะคุณมัชฌิมาภูสัตว์สายพร้อมครอบครัวกับทีมงานเด้อค่ะเด้อ ค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่เพิ่นแจ้งมาทางนาคน้อยเนี่ยเพิ่นเขียนชื่อรายชื่อให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นติดธุระเนาะค่ะ
ครับ ครับ
มื้อนี้ก็เลยให้แม่ปัดมาทำงานแทนมื้อนี้เนาะ มีแม่ปัดมีนัชชาแล้วก็ วันนะคะมื้อนี้ก็ได้มา หอปู่เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาการก็ดีขึ้นเนาะค่ะ ความเจ็บ ความไข้มันก็เป็นจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนค่ะ เป็นไอคอกๆแคกๆอยู่ <laughs> นี่ก็ได้
<laughs>
ค่ะอาเอออากาศเปลี่ยนก็อย่าลืมเด้อค่ะวันที่สี่นะคะวันที่สี่เพิ่นเอิ้นมื้อโฮมเด้เนาะ
ฝนก็ตก
ครับผม
ค่ะ
มื้อวันที่ห้าแม่ครูบอกใหม่นะคะวันที่ห้าพฤศจิกายน มีวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ที่วัดป่าศาสนุบลวรารามตอนแรกว่าสิเอาวันที่สี่
ค่ะ
เนาะค่ะเปลี่ยนเป็นวันที่ห้าเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมาร่วมนำคือวันที่ห้า พฤศจิกายนเนาะค่ะก็กฐินสามัคคีนะคะ ที่วัดป่าสาสนุบลวรารามพร้อมกับวัดป่าบ้านเมือดแต่ว่าวัดป่าสาสนุบลยามกลางเว็นนะคะ วงดนตรีของแม่ครูพร้อมกับสาธิตทองแก่นเด้อค่ะเด้อวันที่ห้าที่ทางบ้านเทียมนั่นแหละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมีป้ายผ่านไปก็สิเห็นป้ายแม่ครูก็เฮ็ดป้ายเรียบร้อย คือวันที่ห้าเด้อค่ะเด้อเอาบอกบุญไว้อ่าบัดนี้ก็นิมนต์ปู่
เออนะ ซ้ายคือขวา
ว่า
ขวา
ขวางัว
แล้วแต่ว่า
อันนี้คือขวางัวอืมเออคนนั้นน่ะเฮ้ยมึงอืม เออนี่มือปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าวางเจ้าท้องสักการะกราบไหว้เทพไทยคือไหว้ทุกพระองค์วันนี้ไม่ใช่วันศีลวันนี้ไม่ใช่วันพระแต่ทำบุญได้เหมือนเดิมการทำบุญให้เกิดจากจิตเกิดจากใจ มันจะทำบุญได้บ่มันไปบีบบังคับผู้ใดแมงบ่บ่เสียเอก
ครับปู่
เออมืออยู่บ่เสียเอกมาแรงงานตัวพร้อมกับอีนังกองก้อยอืมอีนังกองก้อยมาแล้วอีพอว่าข้างอืมกับพ่อมือร่มหายใจก็ต่อถูกกับคือวิอืมการเป็นการป่วยทุกคนหนีไม่พ้นเด้อลูกเด้อเพียงแต่ว่าสิถึงคิวเจ้าของมือไหนขนาดมือรับพ่อก็เลยว่า ความเก็บความป่วยเกิดแก่เก็บได้มันบ่รอแล้วลูกเด้อคนเฮาเฝ้าฉากความดีอย่าคิดว่าเจ้าของนุ่มน้อยนุ่มแน่น จะไม่ตายบางเครือบางคืออายุหน่อยๆไปก่อนผู้อายุหลายกับมือเพราะฉะนั้นเรา มือชีวิตอยู่ให้ทางสะสมทางบุญทางความดีบารมีก็จะได้เกิดเออหากภพภูมิภายหน้าของเฮาเวียนว่ายตายเกิดตายไป บ่แม่นมันสิแล้วหรือบ่แม่นเผาถึงแล้วแล้วเลยยิ้ม
ครับปู่
ดวงจิตวิญญาณเราจะมีไปต่อนะลูกนะเออคิดดีทำดี ก็ได้ไปภพภูมิคือดีคิดไม่ดีทำไม่ดีก็ได้ไปตกนรกมุกไหมคุ้มอเวจีพูดน่ะมันหลายขุมเด้อ ถึงบอกทางเคยเห็นกูน่ะมือสิบแปดขุมอืมสิบแปดไม่เริ่ม
สิบแปดขุมติปู่
เออไปเช็คเบิ้งแล้วมือหนึ่งดิพอได้ว่าก็คือว่ามันยืมก็เคยอืมพอว่าเคยเคยมือนี่เฮ็ดนรกจักขุมคือสิบแปดบาทค่ะ เออเฮ็ดนรกแต่สิบแปดขุมเราเยี่ยม
ถูกต้องบ่ล่ะปู่
มันก็คือต้องหาตัวขั้นพอว่าขั้นพอบ่ว่าบ่ถือเด้
ครับปู่
ถ้าเคยเขียงคือกันแต่กับยืมอืมอีพอจะหาเว้าหลายว่าค่ะ
ยิ้มไปนับได้แปด ยิ้มไปนับได้แปดหลุมไหมปู่
เออแต่สิบแปดแต่ยังว่าพ่อเพิ่มให้หนึ่งไงยืม
ครับปู่
เออยืมฝึกเนาะอืม
ยิ้มฝึกนะครับปู่
ยืมไปนับดูได้แปดนะพ่อนะทำไมเพราะว่าสิบแปดอ่ะเขาขายก็บอกยืมแปดตัวเดียว
บ่ครับปู่
อืมเข้าฉลาดเนาะ
ครับ
เออถ้าเราฉลาดเราก็เอาใส่ข้างหน้าสิ อืมไปแล้วกันเนาะยืมก็ได้เนาะเออแสดงว่ายืมถอดแค่ได้ดีเนาะ
ครับปู่
อืมดีมากเลยนั่นแหละยืมไปเบิ่งมือว่านแต่พอไปเบิ่งมือนี่ละยืมหูจักบ่ยืมไปเบิ่งมือว่านมันมือจะเลยเปิดมันบอก
ครับปู่
พอไปเบิ่งมือเสียมือเด็กหนึ่งใช่ไหม
ปู่ไปเบิ่งมื้อนี้มีเลขหนึ่งใส่นำ
อืมเบิ่งดูเรื่องเก่งบ่พอเก่งบ่
เก่งครับ
เก่งมากเนาะ
ครับปู่
ได้สิบแปดคุ้มเพราะว่าขยับขยายเรื่อยๆ
ครับ
คันบ่ขยับขยายมันเอะอัดกันเมื่อนรกขนาดแง่กันเยอะเมื่อว่าคือหอดคิ้วเออร้ายกับร้ายกันนั่นแหละคนตายไปนั่น
เจ เจดีย์คือปุรีคืองามแท้ปู่
ว่าฉันคือได้ผู้ได้เสียงอืมมักเจ้าของงามเรื่อย
ครับปู่
เมืองสวรรค์มันเปิดจังไงเรื่อยเมื่อมือจะแนวจกแนวงามแนวสบายหูสบายตาเออเจดีย์ปูรีกำลังจะเริ่มสร้างขึ้นเนาะ
ครับปู่
เออถามว่าจะสำเร็จหรือไม่เป็นยังคือว่าสำเร็จเออพ่อให้เฮ็ดให้ขางให้มันเร็วมัน
สาธุ สาธุครับปู่
เออให้ขางให้มันเร็วบ่มันว่าถือบ่เร็วขางเร็วแล้วนะคือได้ขางอีกรู้มันบ่ได้ขึ้นชุดเท่านี้ก็ยืมเบ้อ
ครับปู่
การทำบุญเราทำไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่แต่ว่าฉันเคยว่าปีกว่าอีโพจะใจเร็วไม่ใช่พ่อจะให้ข้างเกดีเออให้ข้างเกดีจักมือชิบเก็ตมือชิบเก็ตชิบเก็ตพ่อกันยังบอกว่าชิบเก็ตมือ
สิบเจ็ดมื้อแม่นบ่ปู่
แม่นยิ้ม
ครับปู่
ให้สร้างเจดีย์งวดนี้สิบเก็ตวัน
สาธุสาธุครับ
สร้างสิบเก็ตวันมันก็แล้วเรื่องเด้อ
ครับปู่
มันไม่ได้สร้างยากสร้างค่าอะไรพอดูเมืองมันดูว่าเป็นปีกว่าการดูเมืองสวรรค์สิบเก็ตอืมหูจักงั้นเออมันบ่โดนเรื่องแต่ว่าดูเมืองมันดูช่วงโดนเนาะว่าปีกว่าแต่ว่าเมืองสวรรค์ผัดชิบเกตชิบเกตว่ากันเพิ่งว่าคือจะได้กับชิบเกตมันจังคือขางแล้วเออขั้นโดนก็นั่นบ่แม่นเออขั้นต่ำก็นี่กับบ่แม่นได้แค่ชิบเกตนั่นแหละเริ่มอืมชิบเกตมือก็แล้วแล้วจะไปคิดอีหยังมากมายเข้าใจยัง
ครับปู่ ครับปู่ ครับ
เออเอารับขันอืมเบาแล้วก็รับขันก็เริ่ม
ครับปู่
อืมอันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องนี้อืมเออคุณมัชฌิมาภูสัตว์ชายพร้อมกับพีรพัฒน์วาขันอืมครูพักก้อนพร้อมเพื่อนบ้านเนาะลูกเนาะเออไร้ผู้ไร้คนไร้คือเสียงเรื่องน้ำร่วมบุญมาอ่ะให้มือโชคมือราบมือโชคมือหวานถึงถึงแล้วก็รวยไม่หยังเกิม
ปู่ อั่น คุณมัชฌิมาเพิ่นว่าของเพิ่นหายเพิ่นสิได้คืนบ่
ของหาย
ครับ
หามันหายแล้วมันก็บ่ได้ละ
ครับ
เออขั้นเห็นเราก็ถือว่าบ่หาย
ครับ
อืม เออมันเปิดแค่อย่างนั้น
หายได้เป็นเดือนแล้วท่านปู่
เออถามว่าของหายมันถึงจะขึ้นแต่ยังว่ามันหาย บ่ได้ขึ้นลูกเอาไหม
ครับปู่
พ่อให้ใหม่เนาะอีนาง อีนางมาชิมมาเอาอย่างนี้เออชื่อมาหลายเกิดพึ่ง
ครับหลายอยู่ครับ
เอาปอบใจปอบใจไปของหายไปปอบใจอีนางมาชิมมาวันนี้วันนี้อ่ะไปพอหันก็ไปกินนมไปกินนมกินนมชิบเก๊กินนมชิบเก๊อืม
สาธุสาธุครับปู่
ชิบเก๊บาทแล้วลูกเด้อค่ากินขนมอืมขวัญมันเสียเลยมันบ่เริ่ม
ครับ
อืมของมันหายเนาะแต่ยังว่ามันหายพอจะขึ้นก็ถูกเด้อจะไปคิดยังมากมาก
<laughs>
เอออันนี้นายมงคลชัยศิริรัตน์นางเช้าปัญจรสชาดีร่วมสร้างเจดีย์เก้าสิบบาทเนาะลูกเนาะเออร่วมด้วยทั้งหมดกระไรก็นั่นรู้หรอกอืมอันนี้นางพันนิกาปูชาคำร่วมบุญห้าเก้าอืมห้าสิบเก้าบาทยืม
ครับปู่
กับนางเปเนาะเอาร่วมบุญมานางบุญคือร่วมสร้างเจดีย์เออให้เมื่อคูณหนึ่งร้อยนางน้อยหักเอาแล้วลูกกี่ก็หักเอาแล้วมึงรู้เรื่อง
ครับ
เขาหักล่วงหน้าก่อนโอ้
คือหักคือหักล่วงหน้าปู่
แดงคือคือ เก่งเนาะลูกหลานพอเริ่มเก่งเลยเริ่มแข็งคอเริ่ม
หนักหน่อยหนักหน่อยคือคือแข็งคอเด้อปู่
เริ่มแข็งคอแล้วเริ่มพอหายพออ่านได้ขีดปั๊บขีดปั๊บ
บ่มีการ
เป็นสัญลักษณ์เริ่ม
บ่มีการน้ำมันปู่
โอ้ยนางกูกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพอจะปั๊บก็บาทตรงนี้ นายวิรัต สารพลรวมทางเกดีกับองค์ปู่อ้าวให้ลูกร้านมือโคกมือราบมือโคกมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึ่งหึ่งแล้วก็รวยๆอ่ะเอาไปไว้ข้างหน้ามันคือหกเนี่ยมันคือหกถูกครับบอ
มันสิหกติปู่
อืมมันจะหกเห็นไหมเนี่ยอืมเดี๋ยวก็หกแล้วเนี่ยอืมไม่เชื่อคอยดูแต่ว่าพอมาเตือนโอ้เริ่มขอนเถือนะคะมัน เออเริ่มดูแล้วเริ่มเออจากเข้าไอ้จ้าว่าสั่นอืมนางขโมยก็จะเมื่อยเนาะลูกเนาะอืมขโมยกิติวงศ์นางปันจะมาพร้อมกับนางรัตดาพรพร้อมกับนายจอมกับนาง กะหนกวันนางสาวกันยาบื้อเอารวมบุญมาเอาให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอืมเอออ่ะถูกต้องถูกต้องเออร่องชายเกิดของคุ้มเก่าเนาะ
อืม
เออร่องชายเกิดคุ้มเก่านะเริ่ม
ครับปู่
อืม อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงหมูเออของอีนางแตงหมูบจักแดงบจักเร่เนาะเขียวว่ามือเนาะอืมนางปียนุชปรับกระชานางนางบรรณาบุญร่วมนางขวัญตานางสำราญนางอังคณานางชกพรอาจราพร้อมกับนางทองคู่นางพิคดาภานางมะริพร้อมกับนางอรวรรณปียนุชแล้วก็นายคิมอืมนางมะริวันนางอนงเนาะอ่ามือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุนะถูกขับไปหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะอืมเบาเร็ววะอืม
เร็วครับปู่
เช็คไม่ได้ดิทำไม่ได้เรื่องก็บอกผมเลย
ครับปู่ ปู่ของลูกครับ
เออเคยบอกเออเคยได้รวยขนาดนี้ลูกดวงดีไหมพ่อดวงดีมาก เป็นยังคือดวงดีมาก ขั้นคือเลขสิบเจ็ดออกมาคือรวบแล้วลูก
ครับ
ขั้นมันออกมาคือคนแล้วลูก ได้เยอะแค่บอกเอ๊ะแค่เราด้วยแค่ชมข้างบนไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ครับ ครับ
เออเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นไม่ใช่เป็นอะไรกับหัวใจเป็นมะเร็งตรงเต่งพ่อ <laughs> เออมันรักษาได้อยู่ดอกเนาะ เออเอาไปเลยวันนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดนะลูกนะ
ครับ
ให้ค่าขนมโอ้โหขนม
สาธุครับ
อืม
หมดแล้วบอกมาทางนี้อีนั่งก็ก้อยขอคารวะอืมว่ามันนั่งก็ก้อยดอกอีพอจีบโอ้
ยิ้มจ้ะปู่
มีสายมีขวาดิปู
เพราะมันจีบนี่เรื่อง
ครับ
ของยิ้มจ้ะปู่
โอ้อันนี้ของเทียมว่ะ ทั้งพ่อตรงนี้คือ เป็นหึ่งหึ่งนะแม่อืม
เป็นเป็นคนคนที่ปู
หึ่งหึ่งตัวนั้นคือเป็นคือจังใกล้เคียงเนี่ยพ่อจำได้เรื่องไม่ไปโต๊ะทุกการขนมพ่อก็ถึงยึดมาอ่านอืมเพราะว่าเปิดของหึ่มอืม
ครับ ครับปู
เออเอฟทีมผ่านมาทางช่องหึมเออไร้ผู้ไร้คนไร้คือเสียงเรื่องน้ำไว้อีพอเด้อว่าทำว่าอ่ะให้ลูกร่างมือโขกมือหลับมือโขกมือมันอายุวันนะถูกขับไปอีหยังว่าคือบ่อ่านคือกูวะอืม คืออ่านก็ของอีแก่โม่ว่ะ กึ่งสงสัยว่างวนเรื่องคือเอาไปของอีแก่โม่บอกยืมกูเข้าเอาไปอีพอบ่อ่าน การแก่งอยู่เนอะเนาะอืม
ครับปู
อันนี้นางละมุดไข่โฉมเออ ให้ปู่ตาอวยพรวันเกิดวันที่แปดตุลาย้อนหลังเลยเรื่อง
ครับย้อนหลังปู
อ๋อมึงจากว่าชีพเร็วอืม
ครับปูข้าไปเอาบุญครับ
อืมข้าไปเอาบุญ
ครับ
อวยพรวันเกิดย้อนหลังนะลูกนะขอให้นางละมุดไข่โฉมมือโฉกมือรับมือโฉกมือมันอายุวันนะถูกขับพลังหึงแล้วก็รวยแล้วก็พ่อให้ค่าเค้กด้วยวันนี้เนาะวันนี้ค่าเค้กย้อนหลังสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดบาทนะลูกนะ
สาธุสาธุปู
เออใครว่าแหละอืมสิบเจ็ดบาทก็งามรกแถวบุญเอางั้นเขาลูกอืม
ครับปู
ขนมปังก็ลูก อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องบักเสียเอกพารวยสามหนึ่งเก้าเก้า มือสามหนึ่งเก้าเก้าก็บอกอืม
เดี๋ยวก่อน
แสดงว่ามันเป็นเรื่องเป่า เรื่องบาบ่ขั้นเก่าเก่าเป่าบ่เรื่อง
เป่าอยู่ครับ
อืม ก็จะรู้รู้เรื่องเอาเรื่อง
ครับปู
รู้ช่วงบ่ายอืม
ดูเล่นบ่ปู
ช่วงบ่ายเรื่องช่วงบ่ายอืมเออเอฟซีผ่านมาทางช่องบักเสียเอกเนาะบักเสียเอกอืมโอ้ตัวหนังสือหมุนอุ้ยปุ้ยหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะเออเดี๋ยวพ่อจะดูก่อนอืมถ้าไม่ดูมันไม่ได้อีกพ่อเอ๋ยต้องดูก่อนหน้าตัวหนังสือมันเป็นยังไงอันนี้ไม่ใช่ตัวหนังสือบักเสียเอกเพราะของบักเสียเอกหมุนกว่านี้
ครับ
อันนี้มันของอีนางกองก้อยแสดงว่าปากกาไม่ออกค่ะ ปากกามันไม่ออกข้างมือมันจะเหมือนอย่างนี้
มือมาถนัดจ้ะ
ครับ
เออขณะนี้มือไม่ถนัดเอาถ้าจะเอาอย่างอื่นมาเขียนเด้อ
ปู่
หัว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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อันนี้นางพกามานางสุภานางเพลคือนางกีรนันนายอย่างขั้นมาขั้นว่าขั้นมา
ธันวาจ้ะปู่
เออป่านกข้างนางสินไทยเออนางสมคิดนางสุวีนางสาวแคทริยาโนโสคำปูนเออกินตนาโนโสนิตยา คิดาไม่ชื่อกูว่าโนสินไทย
มีสองไฟจ้ะปู่
ทองชนก เออนางคำพลอย นางสาวชิติพงษ์เออควรตองอืมควรใจตองเนาะเออนางสุกัญญานางวสุรีนางสายทิพย์อืมผมมันหลายไปนี่จริงอืมผมมันหลายรู้รัตดาสุภาวะของคือของแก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 เออเร็วเร็วลูกอ่ะให้มือเข้ามือแล้วมือเข้ามือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวย เป้าแห่งหมานเป้าแห่งหมานเรื่องมือเนี่ย
ครับปู
เป้าให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภได้โชคได้มันได้มาโตหนวดกระชิ้นสิบเกตสิบเกตนะลูกนะนะก็ให้
สาธุ
สาธุสาธุปู
มันเดียวแค่อืมบ่ได้ว่าร่ำลึกร่ำไรอืม อันนี้ถวายเป็นข้างเลย เออบักนายเสียเออพวงกันงาอืม พวงกันงาคือเป็นคลองคลองกล่องกล่องเข้าใจละ โอ้บักเสียเออพวงหูงานจน เออกับอีนางวิไรวันกองกอนร่วมบุญกับองค์ปู่เออใช้ของขางบุญคือจะร้ายกันเนาะใช้ถุงหนังเนาะ โอ้ใช้ถุงรถกันเหลือง โอ้มาไก่คักเลยเมืองรถกันเหลืองเนาะได้เป็นถาดเรื่อง
ครับปู
เออเขาอีนางกอกอยกับบักเสียเออเอาขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้เคี้ยวคาดปลอดภัยภายได้อันตราย ทุกทิศทุกแดนเอาชนะมารให้ได้เนาะให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นทุกข์ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้า ว้าวบ่หกกันเรื่อง
บ่หกมันบ่ปู
บ่หกเลยเรื่องบ่หกเลยพยายามให้มันหกมันบ่หกเรื่องเขียดเป็นเก่าไว้บ่หก
ครับปู
บ่หกเกิดเป็นเก้า
เออเหมือนยัง
เออจ้ะปู่
เหมือนเดียวว่าสิได้ฝอยอืม
ปู่ลูกขอคารวะ
อืมอ่ะมือเรียกเห็นบ่ ของนางปัทมาวาไรตี้ใช่ไหม
จ้ะ
เออขอกราบคารวะอีพ่อขอใช้คงข้างบุญเออขอตอนหนอดใจอีพ่อโอ้ยขึ้นหน่อยหอยน้ำขาดเอาอีนางปัทมาวาไรตี้พ่อให้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปเลยวันนี้สิบเกต สิบเกตคือการเรื่อง
ครับปู
ว่าเป็นตัวเดียวอีหลี
ครับว่าจากปูศักดิ์สิทธิ์
แต่ว่าตัวเดียวเรื่อง
ครับ
คือมือยืนพกออกมือแรกมือแรกบอกมืออื้อมือบอก
เมียนอยู่ปู
เรื่อง
จังไดก็
สิบเกตตัวเดียวใครไม่รู้ไป
ครับปู
นั่นบอก อืมมันเปิดจังขันหรือ
ครับ
ว่าต้องบอกแล้วกลัวเปลืองเงินเนาะ
ยิ้มชื่อคือว่าฮอดมือมันออกพุ่นนะปู่
เมื่อจนพอไปขึ้นคลิปหกคุณน่ะเริ่ม
ครับจนฮอดวันที่สิบหกกับปู่
รถแต่นี่ครับว่าขายคลิปเก็ตคลิปเก็ตคลิปเก็ตคุณน่ะ
ครับ
คือไปเลยลูกงวดที่บอกงวดหนางวดหนาบอกงวดต่อไปลูก
ครับปู่
มัดปีมัดขาดกูหาลูกคลิปเก็ตคลิปเก็ตกูหา
เจ้ามือลอตเตอรี่เขาเจ้าดึงไว้ท่าแล้วปู่ว่าสิซื้อตัวใด
อืม ร่องเบิ้งเฉลียวเฉลียวเฉลียวเนาะ เออคือโรดหวยรัฐบาลไทยเขาว่าบ่ผิดกฎหมายเริ่ม
ครับปู่ ครับปู่
จะไปหาเรื่องบอกอือเริ่มเมื่อเขาสิจับ
ครับปู่
เขาให้เรียกเจ้าหวยรัฐบาลไทย
ครับ
ห้ามไปบอกอือคุณอ่ะผู้ใดพาว่าอือพอได้เงินมาขึ้นเนี่ยเรียกบอกอือเริ่ม
ครับปู่
ต่อยมือกันอือ เคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่อืมบอกอือต่อยมือปั๊บอืม
เคยเล่นอยู่ปู่แต่น้อย
อืม เออจะเงินแบบแค่หน่อยมั้งวะ
ใช่ไหม
อยากกอดผู้ขาวไปอื้อใจกับขาด ขั้นเข้าอื้อแบบจะเขาให้ว่างออก
ครับปู่
มวนอีกนะเอิ่ม
ครับ
เอิ่มเคยเห็นบอกอื้อกอดผู้ขาวว่าเอิ่ม
เคยเล่นอยู่ปู่
เออได้กอดป่ะล่ะ
บ่ได้กอดกับปู่
ใจขาดก่อนเอิ่มได้อีแล้วบอกกอดเขาเขายืนแค่อี โอ้เอิ่มแล้วบอกกอด
เขาเจ้าดึงเขาเจ้าดึงไว้นะปู่
เพื่อไปขับผ่านเนาะ
ผมเราพักกอด
เออสมัยก่อนเด้อเออมันเป็นข้างเขากับข้างข้างแม่บอกอะไรบอกเออเออต่อยมือกันนะถ้าพูดได้อีได้โดนจับมือเขาโดน
แม่
แต่ว่ายืมบ่หอด ใจขาดแล้วยืมแล้วบ่ได้แตะต้องเขาเลย
ครับปู่
ว่าเขาปากหวานเนาะยืมเนาะ
ครับ
อีบ่ได้โดน
ตีว่ายาว
เออ ไม่ทางปึ่งสมัยเด็กน้อยเนาะ เออสมัยเก่าบ่มือเงาคือกลิ่นกลิ่นไปเพื่อที่เพื่อเรียนกับปู่ก็ขายของกับมือเรื่อง
เล่นยี่เล่นเชิญปู่
แต่บักคุ้งป๊อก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 กันคือ เอาคือยิงใช่มาคือแต่บักคุ้ง
ยิ้มได้ยิ้มได้ดึงฮอดหนังมันได้ปู่
เออโอ้เรื่องสมัยเก่าก็ค่ะ
ครับ
อืม
ดึงหนังอยู่วัดไหมปู่
อืม คักแน่เนาะ
ครับ
อืมเป็นม่วน
ครับ
อืมเนาะ เฮ็ดเป็นก็ล่ะ เกิดท่านก็บอกเรื่อง
เกิดท่านได้หน่อยปู่
จำได้กัน
ครับก็พอจำได้อยู่ปู่
คนว่าให้ฟังบ่ลืม
บ่ครับ
อืมเป็นแค่อย่างนี้เนาะลืมก็ได้อืม
ครับ
เอออีว่ามันจะเรื่องกระดกมาเว้าให้ลูกหลานฟังเนาะถ้าบ่แล้วเรียนบ่อื้อแต่บ่งอ
เกียนเกียนยิ้มก็เคยขี่นี่ปู่
อืมเอาก็คือเราเป็นอย่างเดียว
ครับ
งวดนี้ใครก็ถือเรียกเรียนบ่อื้อเขาไว้ ฝ่ายชายกับชายเงินเนาะ ฝ่ายคือเขา อีกอดกันไหม
<laughs>
ยืมว่าใครกูจือผู้เฒ่ากูว่าอื้อหอม นั่งหนีรถ ใครเห็นผู้เฒ่าเกิด โดนโดนใจคุกขาดกันจ้าเอออยู่ในอ้อมกอดไปสบายเลยเนี่ย
พ่อ ยิ้มเห็นแตงโมนี่อีโดนบ่พ่อ
ฮะ
ยิ้มเห็นแตงโมอีโดนบ่
ยิ้มบอกเฮ้ยแตงโมอื้อโดนแตงโมเป็นผู้เอี่ยว ยิ้มเพราะว่าหลังใครแตงโม เรียนน้ำเขาขายขายขาย ว่าแข่งเรียนน้ำเขา คือแค่ขับผักเนาะ แม่มึงนักแตงโม เอออยากได้ผู้ว่าไปเอี่ยวแต่นี่ ผู้ได้ได้กอดโดนถ้ามึงใจง่ายมึงได้กอดกูโดนเนาะ ว่าแข่งเกือบตายแต่ว่ายืมบ่ถมจากอีดอกปากกว้างคือคืออีบ่ได้ใจขาดก่อน บ่ได้กอดเขาแข่งมันเป็นแค่แข่งเนาะ
ครับปู
เอออาเว่านัวหัวหมวนวันนี้วันที่สิบเนาะ
ครับ
เออให้ลูกรักมือโคกมือราบมือโคกมือไม้มาลูกมาอืมเดี๋ยวลูกกินน้ำบักข้าวมายืมข้าวฝอย
ครับ
ข้ายังบอกอีอยู่ เนาะ
ครับ
เอาเงินอื่นได้พอถึงโค้งกัน แต่ว่าให้เก็บบอกเอฟเป็นหัวหน้า นักปัทมะเป็นฝ่ายหนึ่งเออเก็บบอกเอฟเป็นฝ่ายชายอืมเนาะ คู่ใครคู่มันนะจ๊ะกูเดียว คู่ว่าได้เยอะวะ
สิอีไหวบ่ล่ะพ่อ
ยันบ่ไหวเรือนยันตายถึงคือ เนาะ อืมไอ้พอจะเรียนแข็งแข็งในคอค่ะอืมบ่เนี่ยเนาะ ย้อนยุคปู่ตาย้อนยุคไงอืม
ครับปู ย้อนย้อนยุคใดปู ย้อน ย้อนยุคใดปู
ยุครุ่นเจ๊ชิบ
สา
จะขออะไรเอาทั้งนี้นะ เอามือเข้ามือรับมือเข้ามือไม้อายุวันนะถูกขับพระระเฮ้ยได้รู้กันยิ้มยิ้มอันอันเขาว่าก็คือยุคเก้าสิบของพ่อยุคเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ
สาธุสาธุปู
เนาะยิ้มแล้วของเขาเก้าสิบพ่อย้อนยุคเก้าสิบ
ครับปู
มือปัญหาบึ้ง
บ่มีครับ
เออใครก็ใครกัน มือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู
สาธุครับ